โรงเรียนวัดคีรีวันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2498 มีเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อัตลักษณ์ของโรงเรียนมีคุณธรรม นำความรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม จัดกิจกรรมเน้นปฏิบัติ ฝึกหัดแก้ปัญหา พัฒนาชุมชน ดำรงตนอย่างพอเพียง โรงเรียนวัดคีรีวันมีนักเรียนทั้งหมด 110 คน
คีรีวันเรานั้นฟ้าแสด จะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำมีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน
บุคลากรของโรงเรียนวัดคีรีวัน บริหารงานโดยนางสาวกัญญณัฐ พันผลไร่ ผู้บริหารสถานศึกษา ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารทั่วไป
เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแส
ฝ่ายบุคคล
ดหรือฝนไม่พ้นสักค
ฝ่ายการเงินและงบประมาณ โรงเรียนวัดคีรีวัน ได้มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ตามจุดเน้นทั้ง 6 จุดเน้น จุดเน้นที่ 1 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ โรงเรียนวัดคีรีวันได้มีการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กระบวนการ Active Learning ทำให้มีความหลากหลายในการเรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีผลโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย
คีรีวันเรานั้นน้ำกระเดื่อง ชื่อเรื่องไฟรู้ไฟเรียน ทั้ง ซื่อสัตย์สุจริตภาคเพียร เรารักเรียนสามัคคีมีวินัย คีรีวันเรานั้นองอาจ มันในชาติศาสน์กษัตริย์แผ่นดินไทย
จุดเน้นที่ 2 ทักษะคิดแคล่วคล่อง
มุ่งมั่นในการทำงานเหนือใคร
โรงเรียนวัดคีรีวันได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและเน้นทักษะกระบวนการคิด
ความเป็นไทยคือหัวใจของทุกคน
กระบวนการแก้ไขปัญหา มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
เราพอเพียง
ที่เน้นทักษะในการคิดและการแก้ไขปัญหา
ตามรอยพ่อ รวผู้ชุมชน วิชาการมันฝึกฝน เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม
จุดเน้นที่ 3 ว่องไวเขียนอ่าน โรงเรียนวัดคีรีวันมีห้องสมุดมีชีวิต
คีรีวัน เรานั้นฟ้าแส
โครงการรักการอ่าน
ก จะแดดหรือฝนไม่พ้น
โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์
สักคำมีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ
และยังมีกิจกรรมให้ผู้เรียน ได้อ่านหนังสือวันละ 20 นาที
ช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเร
จุดเน้นที่ 4 สื่อีสารเทคโนโลยี
ยน
โรงเรียนวัดคีรีวันมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน จุดเน้นที่ 5 จัดการดีสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดคีรีวันได้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน และมีความปลอดภัย
เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสกจะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ ช่วยกันทำเขาป่ายหน้า
มีการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติด จุดเน้นที่ 6 น้อมนำศาสตร์พระราชา โรงเรียนวัดคีรีวันได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาปฏิบัติเป็นรูปธรรม 100% รางวัลของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ